ตู้หันหน้ามานะตู้ บ่หันบ่
เอาคือหันให้แล้ว
<laughs> เอาเกี่ยวบ่นะเอาเกี่ยว
นั่นเที่ยว
เออเกี่ยวเออเบิ่งเด้อคนไทยเกี่ยวของสิล่ะผู้เฒ่าอายุจักปีแล้วตู้
71
ฮะ
71
71วิธีการวางฟอนค่ะเบิ่งแล้วบัด
เมื่อลงเครื่องกูเห็นบ่
ฮะ
เอามือนี่เน้นลงต่อเพียงมันค่อยบ่น้ำกู้มันค่อยบ่กู้ยาก
เอามือเน้นๆลงเจ้ะ
ลงสิ เอามือว่างไว้ข้างไว้ซื้อน้ำสีมันหลอดลงมันบัดนี้ น้ำเขาเหี่ยวมันหลอดลงมันวางต่อเพียงมันกู้ยาก บางอันมันก็ลงไปตกลงไปที่ดินพุ่น
ลมพัดเย็นดี